เรื่องย่อละครเรื่องทายาทอสูร เมื่ออสูรร้ายหมายจะสืบทายาทเหล่ามนุษย์ผู้เวียนว่ายอยู่ในสายธารกิเลสคนใดจะได้รับมรดกอันน่าสะพรึงกลัวนี้ วรนาถนำแสดงโดยพรชิตาณสงขลาสตรีผู้สง่างามและเร้นลับเก็บตัวเพียงลำพังในคุ้มศักดิ์แม้เธอจะมีอายุ70กว่าปีแต่เหมือนหยุดเวลาไว้ที่เพียง40ผู้คนต่างร่ำลือว่าเพราะความรวยระดับหลายพันล้านจึงช่วยบันดาลวัยเยาว์ให้คงอยู่ด้วยฝีมือแพทย์แต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อยังเด็กวรนาถได้รับมรดกตกทอดจากยายทรัพย์ซึ่งนำแสดงโดยพรชิตาณสงขลาไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ทรัพย์สินรวมไปถึงอำนาจไสยดำที่ยายทรัพย์ถ่ายทอดผ่านพิธีกรรมสืบทอดทายาททำให้วรนาถกลายเป็นร่างที่สถิตแห่งอสูรร้ายและเป็นผู้ครอบครองตุ๊กตาสังคโลกลวดลายตะขาบอันน่าสะพรึงกลัว ตุ๊กตานี้สร้างขึ้นโดยเจ้าโขนนำแสดงโดยอรุชาโตสวัสดิ์ด้วยมุ่งหวังจะล้างแค้นพญาเฉลียงผู้ที่โบยตนและจับโยนทิ้งในบ่อตะขาบเหตุเพราะไปเกี้ยวธิดาทั้งสาม แต่ชะตาไม่ถึงคาดนักบวชได้ช่วยชีวิตไว้พร้อมรับเป็นศิษย์และสอนอาคมให้จนแกร่งกล้า เจ้าโขนไม่อาจตัดใจจากธิดาของพญาเฉลียงเขาใช้อาคมสะกดให้ธิดาทั้งสามลุ่มหลงแต่พญาเฉลียงจับได้และใช้พระขรรค์เงินทำร้ายจนเจ็บปางตายด้วยแรงอาฆาตเจ้าโขนปลุกเสกผีแถนเอามาทำพิธีกรรมปั้นจนเป็นตุ๊กตาสังคโลกขึ้นมาก่อนจะปลิดชีวิตบูชายันตัวเองวิญญาณที่มีฤทธิ์ได้แปลงเป็นอสูรตะขาบซ่อนตัวอยู่ในตุ๊กตาสังคโลกก่อนจะปลิดชีวิตบูชายันตัวเอง วิญญาณที่มีฤทธิ์ได้แปลงเป็นอสูรตะขาบซ่อนตัวอยู่ในตุ๊กตาเมื่อตุ๊กตาถูกมอบให้ธิดาองค์เล็กปีศาจตะขาบก็ได้แทรกเข้าไปอยู่ในร่างควบคุมร่างกายและจิตใจ ก่อเรื่องวิบัติจนน้ำป่าท่วมทำลายเมืองพญาเฉลียงตรอมใจตายแต่ความแค้นยังคงอยู่เจ้าโขนสาบานว่าจะสิงอยู่ในตัวทายาทของพญาเฉลียงเพศหญิงจากรุ่นสู่รุ่นสร้างความฉิบหายแก่เชื้อสายนี้ไปจนชั่วนิรันดร์ผ่านมากว่า7 ศตวรรษถึงเวลาหาผู้สืบทอดทายาทอสูรคนใหม่วรนาถติดต่อไปยังสุดาดวงซึ่งนำแสดงโดยอัญสนาบุรานันท์และมีศักดิ์เป็นหลานขอให้สุดาดวงพาครอบครัวมาเยี่ยมตนโดยเป้าหมายอยู่ที่วรินทร์นำแสดงโดยวรินทร์ลดาปิยวิรัตน์ลูกสาวคนสุดท้องของโอลานนำแสดงโดยจักริดอมรัตน์ พ่อของวรินทร์เห็นดีด้วยอยากจะให้วรนาถช่วยเหลือธุรกิจที่กำลังมีปัญหาวรินทร์ตื่นเต้นที่จะได้พบยายใหญ่เป็นครั้งแรกเพราะยายเล็กวัชรีวันยายแท้ๆของเธอถือศีลออกบวชตัดจากทางโลกไปนานแล้วรัชโรจน์นำแสดงโดยภูมิพาทิตนิตยารสพี่ชายคนโตแม้จะเคยเจอวรนาถแต่กลับจำใบหน้าของยายใหญ่ไม่ได้ รังสรรค์นำแสดงโดยสหรัฐปัญญาศาสตร์พี่คนรองจึงอาสาวาดภาพให้ดูแต่ดันแกล้งวาดเป็นยายแก่หนังเหี่ยวๆจู่ๆไฟก็ลุกไหม้ภาพวาดจนหมดสามพี่น้องต่างตกใจ เมื่อครอบครัวของวรินทร์เดินทางมาถึงก็แปลกใจที่ได้พบกับครอบครัวของนายเนตรนำแสดงโดยคาริสาสปริงเกตซึ่งเป็นญาติห่างๆตามมาถึงเช่นกันพอวรนาถปรากฏตัวทุกคนต่างอึ้งในความอ่อนเยาว์มีรสนิยมฉลาดและรู้ทันความคิดของทุกคนเธอให้เหตุผลที่เชิญญาติมาว่าตนเองอายุมากแล้วและไม่มีทายาทที่ไหนจึงอยากมอบมรดกทั้งหมดให้ลูกหลานคนใดคนหนึ่งดูแลแทนวรนาถบอกให้ดาวเวียงนำแสดงโดยคัดกิ่งรักคิดคิดสารนังหญิงรับใช้คนสนิทพาทุกคนไปยังที่พักผู้ที่จะสามารถสืบทอดทายาทอสูรได้มีอยู่2คนแต่วรินเหมาะสมกว่านายเนตรวรนาถจึงเอ็นดูวรินเป็นพิเศษจนวรรณานำแสดงโดยวรรณสาทองวิเศษแม่เลี้ยงของนายเนตรอิจฉายุเนตรให้ประจบเอาใจแต่เนตรไม่ฟังวรรณาจึงผลักดันพันทิพย์ลูกติดของตนแทนแต่กลับเจออาถรรพ์เล่นงานรวมถึงทุกคนที่พักอยู่ต่างเจอเรื่องลี้ลับกันทั่วหน้าโดยเฉพาะมานพนำแสดงโดยสัตวัฒน์ดุลยวิจิตรพ่อของนายเนตรที่คิดไม่ซื่อกับวรนาถถูกตะขาบทำร้ายปางตายเลยต้องรีบกลับมารักษาตัวที่กรุงเทพเมื่อแผนไม่สำเร็จวรนาถจึงย้ายมาอาศัยกับสุดาดวงโดยอ้างว่าป่วยและอยากให้ลูกหลานดูแลสุดาดวงยินดีวรรณากับพันทิพย์แวะมาหาวรนาถหวังจะได้มรดกและหาเรื่องกลั่นแกล้งวรินแต่ไม่อาจพ้นสายตาวรนาถได้สองแม่ลูกถูกหลอกหลอนจนกระเจิงพันทิพย์คิดว่ามีผีสิงอยู่และเข็ดขยาดไม่เอาอีกวรรณาจึงกล่อมนายเนตรแทนแต่เนตรไม่สนใจพันทิพย์จึงยุแยงให้วรินกับเนตรทะเลาะกัน เนตรหาเรื่องแกล้งวรินจนโดนอาถรรพ์ของวรนาถแต่รัชโรธมาช่วยไว้รัชโรธรู้ว่าสองสาวไม่ถูกกันจึงคอยมาปกป้องวรินจนกลายเป็นคู่กัดกับนายเนตรไปวรนาถมักชวนวรินมาคุยอยู่เป็นประจำวรินก็คอยปรนนิบัติยายโดยไม่ใส่ใจเรื่องมรดก แม้จะใกล้ชิดแต่วรนาถกลับไม่มีโอกาสทำพิธีสืบทายาทเพราะต้องทำในวันแรม15ค่ำเท่านั้นจึงจะสำเร็จผล อีกทั้งวรินก็สวมสร้อยพระขันเงินที่ได้จากสนทัศน์นำแสดงโดยณัฐรัตน์โมริสเลอกลองเพื่อนชายคนสนิทอสูรจำพระขันเงินเทวดาที่เคยทำร้ายตนได้จึงหลอกวรินให้พาสนทัศน์มาทำความรู้จักวรนาถอึ้งเพราะใบหน้าของสนทัศน์คล้ายกับรักแรกและรักเดียวของวรนาถทำให้ดวงจิตของเธอที่ถูกขังในร่างมีพลังต่อต้านขึ้นอย่างฉับพลันเธอรู้ทันทีว่าสนทัศน์คือคนรักเก่าที่มาเกิดใหม่ อสูรร้ายอย่างเจ้าโขนจึงกำราบดวงจิตที่ดื้อดึงของวรนาถเสียเมื่อ 40 ปีก่อนวรนาถบังเอิญพบว่าดวงจิตของตนสามารถเป็นอิสระเหนืออสูรได้ในคืนวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเพราะเจ้าโขนจะอ่อนแรงและต้องพักฟื้นเธอจึงแอบเดินทางไปหาครูดีที่มีวิชาเพื่อช่วยปลดปล่อยแต่กลับเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางดีที่ได้สุรนิตนำแสดงโดยณัฐรัตน์โมริสเลอกลองช่วยเหลือพาไปรักษา วรนาถหลงรักในความเป็นสุภาพบุรุษและมีน้ำใจของสุรนิตถึงแม้ว่าจะเป็นรักข้างเดียวเพราะเขามีภรรยาและลูกอยู่แล้วเธอก็ยังมาพบสุรนิตเพื่อให้บรรเลงเพลงโปรดให้เธอฟัง แต่แล้วความสุขของวรนาถก็พังทลายเมื่ออสูรล่วงรู้และบังคับให้ลงมือฆ่าคนที่เธอรักวรนาถไม่อาจฝืนอำนาจอสูรได้ดวงจิตของเธอทุกข์ทรมานซึ่งลูกชายของสุรนิตก็คือกสิดิตนำแสดงโดยเวนฟอร์คเนอร์ซึ่งเป็นพ่อของสนทัศน์นั่นเอง เขายังเป็นเจ้าของขันเงินต้นแบบซึ่งเป็นมรดกตกทอดของตระกูลกสิดิตเป็นคนเตือนว่ามีอำนาจเร้นลับแฝงอยู่ในบ้านของวรินและเป็นคนให้สนทัศน์เอาสร้อยพระขันเงินไปมอบให้แก่วรินเองอสูรส่งดาวเวียงไปหาเพื่อปลดสร้อยพระขันเงินที่คอของวรินแต่ก็ไม่อาจสู้พลังได้จึงใช้วิธีสะกดจิตให้รังสรรค์ไปขโมยมา วรินกับรัชโรจน์จับได้เสียก่อนเมื่อรังสรรค์ได้สติเขางุนงงกับพฤติกรรมของตนเองรัชโรจน์ชักสังหรณ์ใจไม่ดีกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านจึงพาเทียนน้าของเพื่อนที่มีความรู้ทางคุณไสยปัดรังควานแต่เมื่อเทียนพบวรนาถก็ลุ่มหลงจนโดนตะขาบเล่นงานจนตายหลังจากมีคนตายดวงจิตที่แท้จริงของวรนาถจะเป็นทุกข์และรู้สึกผิดทุกครั้งเธอเฝ้าอ้อนวอนเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระก่อนหมดอายุไขในอีก1 ปีข้างหน้าอสูรเห็นว่าร่างนี้เสื่อมสภาพจึงยินยอมโดยมีเงื่อนไขว่าต้องได้ร่างที่เหมาะสมมาแทนที่ก่อนและด้วยความอ่อนแอวรนาถจึงตกเป็นเบี้ยล่างให้อสูรใช้งานตลอดมาวรนาถทำให้วรินกับนายเนตรทะเลาะกันจนตกน้ำเนตรว่ายน้ำไม่แข็งดีที่รัชโรธมาช่วยเอาไว้นายเนตรเริ่มประทับใจในตัวรัชโรธแต่ทว่าสร้อยพระขันเงินกลับจมน้ำหายไปเมื่อไร้อุปสรรควรนาถจึงชวนวรินมาค้างด้วยในคืนแรม15ค่ำขณะหลอกล่อให้ทำพิธีสืบทายาทแม่ชีแสงบุญก็เข้ามาขัดขวางไว้แม่ชีแสงบุญแท้จริงคือวัชรีวันน้องสาวของวรนาถนั่นเองวรินเล่าความฝันประหลาดที่ยายเล็กมาช่วยเอาไว้จากอสูร รัชโรธเอะใจมากขึ้นเรื่อยๆเขาเป็นห่วงทุกคนในบ้านและเป็นห่วงเนตรเป็นพิเศษ พันทิพย์อิจฉาเนตรเพราะตนก็เล็งรัชโรธเอาไว้นิลุบลนำแสดงโดยชาโอสถานนท์เมียน้อยของโอลานถูกอภิศักดิ์กลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งนาเรศพี่สาวของนิลุบลเตือนว่าอภิศักดิ์ไม่น่าไว้ใจและระวังโอลานจะจับได้แต่นิลุบลไม่ฟังอภิศักดิ์คิดเพียงจะปอกลอกเขาจึงไปคบกับพันทิพย์ที่อกหักจากรัชโรธไปด้วยสร้างความไม่พอใจให้กับวรรณาเป็นอย่างมากเพราะพันทิพย์ติดผู้ชายจนไม่ไปประจบวรนาถวรรณาจึงคิดกำจัดวรินแต่ก็ต้องมาตายเพราะน้ำมือวรนาถอีกคน อสูรอาศัยร่างวรนาถยั่วยวนให้อภิศักดิ์ลุ่มหลง อภิศักดิ์โลภจึงไม่รังเกียจ อสูรสะกดให้อภิศักดิ์เล่นงานสนทัศน์เพราะสนทัศน์นำสร้อยพระขันเงินอันใหม่มาให้วรินทร์สวมแทนอันเก่าที่หายไป แต่แผนก็ล้มเหลวเมื่อกสิดิตใช้พระขันเงินช่วยไว้ อสูรคิดจะกำจัดคู่พ่อลูกแต่ทว่าดวงจิตของวรนาถสัมผัสถึงสนทัศน์ได้อีกครั้งจึงไม่ยอมให้ทำร้ายนิลุบลรู้สึกเหมือนมีแม่มดคอยรังควาน นาเรศจึงพาไปปรึกษาเซียนเต้า ซึ่งได้น้ำมนต์ปลุกเสกมาโอลานขอให้รัชโรธช่วยแต่ถูกชักจูงจนยอมสารภาพเรื่องมีเมียน้อยโอลานโกหกว่าหลังกำจัดอสูรได้เขาจะเลิกทันทีสองพ่อลูกมีโอกาสผสมน้ำมนต์ให้วรนาถดื่มวรนาถทุรนทุรายกลายร่างเป็นคนแก่ตกดึกวรนาถเข้าฝันขู่โอลานให้ระวังตัวแล้วไปล้างแค้นเสียนเต้าและเล่นงานนาเรศจนเป็นบ้ารัชโรธรีบออกมาตามหาแม่ชีแสงบุญจนพบ แม่ชีเผยความจริงว่าวรนาถถูกอสูรครอบงำและกำลังจะเปลี่ยนร่างไปที่วรินทร์หรือนายเนตรรัชโรธเป็นห่วงทั้งสองคนมาก อสูรหลอกใช้อภิศักดิ์ให้ขโมยพระขันไปทำลายแต่กสิดิตกับสนทัศน์มาเห็นเข้าพอดีอภิศักดิ์สู้ไม่ได้วรนาถจะฆ่าสองพ่อลูกกสิดิตเอาชีวิตเข้าแลกช่วยให้สนทัศน์หนีไปวรนาถไล่สนทัศน์จนมุมอสูรในคราบวรนาถได้ปลิดชีพของสนทัศน์ดวงจิตของวรนาถตื่นขึ้นเสียใจจนสติกระเจิงถูกอสูรกักขังไว้ในส่วนลึกสุด ต่อไปนี้อสูรร้ายคือเจ้าของร่างนี้แต่เพียงผู้เดียวแต่สนทัศน์ยังไม่ตายเพราะเดชเสกหุ่นพยนต์หลอกตาวรนาถไว้ทั้งคู่สมสารไปเจอแม่ชีแสงบุญแม่ชีทำให้สนทัศน์ระลึกชาติได้เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมดเขารู้สึกเห็นใจและอยากจะช่วยวรนาถรัชโรธศึกษาตำนานเมืองเฉลียงจึงพบเรื่องราวของพระขันเงินเข้าทุกคนมั่นใจว่าพระขันเงินจะกำจัดอสูรและช่วยปลดปล่อยวรนาถแต่สนทัศน์บอกว่าพระขันเงินไม่อยู่แล้วสนทัศน์ขอร้องให้รัชโรธปิดเรื่องที่ตนยังไม่ตายเอาไว้ พระขันเล่มสำคัญอยู่ในมืออภิศักดิ์เขาหนีไปกบดานกับพันทิพย์ระหว่างนั้นวรนาถอาละวาดทวงพระขันคืนเดชช่วยต่อสู้และใช้พระขันเงินขับไล่วรนาถศักดิ์ขอเป็นศิษย์เดชแล้วยังยุให้เดชกำจัดวรนาถเดชหลงเชื่อจึงทำพิธีวรนาถทำลายพิธีได้ เดชถูกฆ่าซึ่งก่อนตายเดชบอกศักดิ์ให้ไปตามหาอาจารย์ของตนมาแก้แค้นศักดิ์กับพันทิพย์หนีสมสารไปแต่วรนาถตามหลอกทำให้เกิดอุบัติเหตุจนพันทิพย์ตายศักดิ์ดวงแข็งได้หนานจรวยซึ่งเป็นอาจารย์ของเดชมาช่วยไว้พระขันเงินหายไประหว่างอุบัติเหตุนานจรวยมีแค้นในอดีตกับอสูรร้ายจึงรับปากจะกำจัดวรนาถให้รัชโรธกับสนทัศน์แอบไปขโมยเล็บเส้นผมของวรนาถไปให้แม่ชีเมื่ออสูรรู้ว่าแม่ชีจะทำพิธีสะกดตนจึงเปลี่ยนร่างและหลบหนี แต่วรินได้อยู่ในความคุ้มครองของสนทัศน์แล้ว อภิศักดิ์ตามหาสร้อยพระขันจนเจอ วรนาถสะกดนิลุบลให้ไปล่อศักดิ์และทำให้สร้อยขาด วรนาถฆ่าทั้งศักดิ์และนิลุบลตายทั้งคู่ จากนั้นใช้เวทมนต์พรางตาพระขันเงินไว้ไม่ให้ใครมาเห็น แม่ชีทำพิธีสะกดวิญญาณอสูรโดยที่ไม่รู้ว่ารังสรรค์มาสับเปลี่ยนสื่อวัตถุไปแล้วทำให้พิธีล่ม วรนาถตามมาเล่นงานแม่ชีจนบาดเจ็บ แต่ยังใช้วิชาโต้กลับจนอสูรล่าถอย อสูรขอพลังจากตุ๊กตาสังคโลกเพื่อรักษาความเจ็บ ส่วนแม่ชีก็ต้องเข้าฌานรักษาตัว เมื่อนานจรวยรู้ว่าอสูรบาดเจ็บ จึงทำพิธีปลุกเสกพระขันที่สร้อย และแทงลงบนหุ่นปั้นวรนาถทั้งอสูรและวรนาถต่างเจ็บปวดกระอักเลือดทุรนทุรายหนีไป เมื่อทุกอย่างเปิดเผยว่าวรนาถเป็นร่างที่สถิตของอสูรร้าย และพญาเฉลียงต้นตระกูลของเธอเป็นฝ่ายสร้างความแค้นแก่เจ้าโขนก่อน วรินเสียใจที่วรนาถต้องทนทุกข์กับการถูกอสูรครอบงำกว่าค่อนชีวิต วรินเชื่อว่าการอภัยและอโหสิกรรมจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด วรินสุดาดวง รัชโรจน์ รังสรรค์จึงไปวิปัสสนาถือศีลอยู่กับแม่ชี เพื่อแผ่เมตตาให้กับเจ้าโขนและคุณยายวรนาถ วรนาถมาเข้าฝันวรินว่าทุกข์ทรมาน ถ้าไม่มีร่างใหม่ตนจะตายอย่างอนาถ วรินรับปากจะยอมเป็นทายาทอสูรคนต่อไป เพื่อให้ยายพ้นความทุกข์ เธอหนีออกจากบ้านและยอมรับพิธีสืบทายาท วรินขออโหสิกรรมให้กับอสูรร้าย อย่าได้ผูกใจเจ็บกันอีก พลังแห่งเมตตาทำให้อสูรอ่อนแอ ปลุกให้ดวงจิตของวรนาถมีพลังขึ้น เธอพยายามขัดขืนไม่ยอมให้อสูรทำอะไรหลาน แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ มันถ่ายทอดตะขาบเข้าไปในร่างของวรินทำให้เธอกลายเป็นอสูรร้าย ส่วนวรนาถกลับเป็นหญิงชราที่ยังมีลมหายใจ รัชโรธกับสนทัศน์ตามมาเจอ แต่ก็สายไปแล้ว อสูรในร่างวรินต้องการฆ่าคนเพื่อเส้นสังเวยตุ๊กตาสังคโลก แต่จิตของวรินไม่ยอม เพราะได้รับการฝึกสมาธิจากแม่ชี เธอแผ่เมตตาจนร่างอัปลักษณ์ของอสูรค่อยๆกลายเป็นร่างเดิมของเจ้าโขน เจ้าโขนรู้ตัวว่าจะพ่ายแพ้ต่อวริน แต่ด้วยความด้อยประสบการณ์ วรินได้ถูกเจ้าโขนครอบงำ แม่ชีแสงบุญมาปรากฏตัวต่อหน้าวรนาถบอกให้เธอสู้ มีเพียงเธอเท่านั้นที่จะกำจัดอสูรได้ วรนาถจึงฮึดสู้ สนทัศน์ได้ไปเจอพระขันเงินที่ถูกซ่อนพรางตาไว้ ดวงจิตของวรินพยายามต่อสู้กับเจ้าโขน สนทัศน์ลังเลไม่กล้าลงมือ เพราะกลัววรินจะตายไปด้วย แต่นายเนตรปรากฏตัวขึ้น เพราะตุ๊กตาสังคโลกสะกดนำทางมา เจ้าโขนตั้งใจเปลี่ยนร่างจากวรินไปสู่นายเนตร เพราะมั่นใจว่าควบคุมได้ง่ายกว่า แต่ระหว่างทำพิธีสืบทายาทและกำลังจะปล่อยตะขาบ วรนาถก็โผล่เข้ามาแทรกกลาง และรับการถ่ายทอดอสูรกลับไปอีกครั้ง แล้วแย่งพระขันเงินจากสนทัศน์แทงตัวเองเพื่อปลิดชีวิตไปพร้อมกับเจ้าโขน อย่างไรก็ตามแม้วรนาถจะสิ้นใจ แต่ตะขาบหาได้ตายไปด้วยไม่ มันรวบรวมพลังกลายร่างเป็นอสูรร้ายหมายต่อสู้กับพระขรรค์เงินอีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ติดตามชมละครเรื่องทายาทอสูรได้เร็วๆนี้ทางไทยทีวีสีช่อง 3